กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงประเด็นทางการเมืองสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าผู้คนในสังคมประชาชนคนไทยกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมันครบ8ปีจริงแล้วหรือไม่นะครับบางคนก็ตีความหมายแตกต่างกันออกไปนะครับ8ปีของแต่ละคนกลายเป็นว่าไม่เท่ากันนะครับนะคลิปนี้ไม่ได้สร้างประเด็นแตกแยกนะครับหรือว่าให้เพื่อนๆนะครับต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่จะพูดถึงที่มาที่ไปของประเด็น8ปีให้เพื่อนๆได้เข้าใจเท่านั้นนะครับมาติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับผมสำหรับนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่านายกลุงตู่นะครับได้ทำการรัฐประหารนะครับยึดอำนาจจากนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยนั่นก็คือนะครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรในปีพ.ศ. 2557 หลังจากนั้นนะครับก็ได้ออกซิงเกิลอัลบั้มชื่อว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแฮไม่ใช่นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นนายกคนที่ 29 ของไทยในวันที่ 24 สิงหาคมปีพ.ศ. 2557 นะครับในปีเดียวกันนั่นเองนะครับทีนี้นะครับก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับมาเรื่อยๆจนในปีพ.ศ. 2560 นะครับก็ได้เขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาฉบับหนึ่งนะครับเป็นฉบับปีพ.ศ. 2560 นั่นเองนะครับนะเขียนมากับมือเลยนะครับว่านายกรัฐมนตรีเป็นได้ไม่เกิน8ปีนะครับระบุในรัฐธรรมนูญชัดเจนนะครับนี่คือสิ่งที่รัฐธรรมนูญปี 60 เขียนไว้หลังจากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีลุงตู่นะครับก็ได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกในสมัยที่2ในปีพ.ศ. 2562 วันที่ 9 มิถุนายนแล้วก็นะครับนะมีการพูดถึงนะครับนะว่าจริงๆแล้วควรนับอายุนายกรัฐมนตรีลุงตู่ตั้งแต่ตอนไหนกันแน่เพราะต่างคนก็ต่างตีความหมายแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความชื่นชอบขึ้นอยู่กับการสนับสนุนบางคนก็บอกว่านับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมปีพ.ศ. 2557 ที่ได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของไทยถ้านับแบบนั้นจริงๆก็จะสิ้นสุดในวันที่ 24 สิงหาคมปีพ.ศ. 2565 ก็คือวันนี้นี่เองนะครับนะถึงมีการออกมาประท้วงถึงมีการออกมาเรียกร้องบางคนก็บอกว่าต้องนับตั้งแต่การบังคับใช้รัฐธรรมนูญปี 60 นั่นก็คือวันที่ 6 เมษายนปีพ.ศ. 2560 และก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ 6 เมษายนปีพ.ศ.
2568 อีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับหรือบางคนหนักไปกว่านั้นอีกนะครับให้นับตั้งแต่นะครับการเป็นนายกที่ได้รับการเลือกตั้งอย่างถูกต้องนั่นก็คือวันที่ 9 มิถุนายนปีพ.ศ. 2562 แล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่นะครับ 9 มิถุนายนปีพ.ศ. 2570 ยาวหนักกว่าเดิมอีกนะครับนะต่างคนก็ต่างตีความหมายแตกต่างกันออกไปเกิดความแตกแยกเกิดความสับสนในสังคมไทยเป็นอย่างมากหลังจากนั้นนะครับเพื่อเป็นการยุติเรื่องนี้นะครับทางฝ่ายค้านก็ได้ยื่นเรื่องให้ประธานสภานะครับนั่นก็คือนายชวนหลีกภัยนะครับชวนยังหลีกภัยแล้วคุณเป็นใครไม่หลีกผมนะนี่คือคำคมสมัยก่อนนะครับติดตามตูดรถ10ล้อ เอาสักหน่อยนะครับนะให้นายชวนหลีกภัยนะครับยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความคำว่า8ปีนะครับนะของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องนับจากตรงไหนนะครับยื่นเรื่องไปในวันที่22พอมาวันที่24นะครับศาลรัฐธรรมนูญก็เลยออกมาแถลงนะครับด้วยมติ5-4 เสียงนะครับให้นายกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่านายกลุงตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะครับจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเพิ่มเติม นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเท่ากับว่า นายกลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกของไทยอีกต่อไปแล้วตามคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญก็คือหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่สามารถเซ็นเอกสารไม่สามารถนะครับแสดงตัวตนว่าตัวเองเป็นนายกได้ดังนั้นนะครับต่อไปนี้มันก็เข้าสู่สูญญากาศการแถลงแบบนี้มันเท่ากับว่าต้องหาคนที่รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีนะครับนะลุงป้อมเองนะครับก็เข้าข่ายที่จะนั่งรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือนะครับอาจจะให้ลุงตู่มานั่งรักษาการนายกแทนลุงตู่เพื่อนๆฟังตรงนี้อาจจะงงนะครับเนื่องจากว่ามีศรีธนญชัยนะครับหรือว่าบิดาแห่งการยกเว้นนะครับได้ออกมาบอกว่าลุงตู่เองนะครับถึงแม้ว่าจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีแต่ว่าเขายังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทีนี้หากคณะรัฐมนตรีนะครับแต่งตั้งให้ลุงตู่มานั่งรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับนะลุงตู่รักษาการแทนลุงตู่เพื่อนๆอย่างงงนะครับนะมันเป็นแบบนั้นไปแล้วนะครับสำหรับนักกฎหมายเมืองไทยที่ตีความหมายกันแบบสุดโต่งแบบนี้เลยนะครับนะเราอาจจะได้เห็นรักษาการนายกรัฐมนตรีลุงตู่ที่แทนนายกรัฐมนตรีลุงตู่นะงงหนักเข้าไปกว่าเดิมหรือเราอาจจะได้เห็นนะครับลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการก็ได้ ทีนี้นะครับพอมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่ว่าจะออกไปในรูปแบบไหนมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับนะเนื่องจากว่าคนที่จะมารักษาการก็อยู่ในหมู่คณะของลุงตู่เหมือนเดิมไม่ได้มีผลแตกต่างอะไรออกไปเลยนะครับนะสุดท้ายท้ายสุดแล้วลุงตู่และก็พรรคพวกก็ยังดำรงตำแหน่งไปจนกว่าจะหมดวาระจนกว่าจะมีการเลือกตั้งน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีก็สามารถนะครับทำหน้าที่หรือว่าปฏิบัติหน้าที่แทนนายกได้และก็มีอำนาจในการประกาศยุบสภาหรือว่าจะดำรงตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับนะร่างกฎหมาย การเลือกตั้งนะครับแปรยติต่างๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันจนกว่าจะครบวาระนี่ก็คือสิ่งที่มันจะเป็นไปในต่อไปนี้ทีนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญเองนะครับนะก็ไม่รู้ว่าจะมีการวินิจฉัยออกมาแบบไหนเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่ามีกรอบระยะเวลา15วันในการให้นายกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่านายกลุงตู่นะครับแถลงนะครับชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถ้าหากมีมูลก็อาจจะสั่งให้นะครับยุติการปฏิบัติหน้าที่โดยเด็ดขาดแต่ถ้านะครับนายกรัฐมนตรีลุงตู่แถลงแล้วศาลรับฟังมีเหตุมีผลอาจจะเห็นนายกรัฐมนตรีลุงตู่กลับมาปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะหมดวาระหรือบางทีเราอาจจะเห็นนายกรัฐมนตรีลุงตู่อยู่ยาวจนถึงปีพ.ศ. 2570 เลยก็ได้ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญจะตีความหมายคำว่า8ปีออกเป็นยังไงนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยอย่าทะเลาะกันนะครับนะคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจเท่านั้นเองสุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม